โอเคแล้วเกี่ยวเรื่องอะไรว่ามากูบอกเลยเขาเป็นคนก่อวอร์ดทำให้ฮิปฮอปได้พุ่งขนาดนี้กูบอกเลยทำให้ฮิปฮอปได้มันคลอดจนทุกคนแม่งมีงานมีการมึงก็รู้ดีหลายคนนั้นทำมานานแต่หลายคนต้องเลือกอาชีพเพื่อไปทำอะไรที่เขาไม่ต้องการอ๋อเยี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมกูแรปขนาดนี้แล้วคนมุงเออ
เอาเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นหน้ามึงแล้วอยากจะตบยุงเออ ดูสภาพแล้วกูอ่ะวันนี้อาจจะพุ่งอาจจะพุ่งแต่กูบอกเลยกูไม่ได้มาตบดาวรุ่งเออมึงก็รู้ดีว่าใครคุมใครคุม
อ่ะ ขอเรื่องอากาศร้อนอากาศร้อน
เรื่องอากาศร้อนมึงก็รู้ว่า P-HOT เย่ กูบอกเลยกูไม่ได้ชัดกูแล้วก็กูไม่ได้ปัดเออ
อ่ะ
ทำไมอากาศมันร้อนจัด
อ่ะ
กูบอกเลยวันนี้พวกเรามาไม่ได้ติดสัตว์แต่พวกเรามารับรางวัลกูบอกเลยพวกเรามีอัตคัดมึงก็รู้ดีพวกเราเก่งชะมัดรถติดไอ้เหี้ยแม่งติดชิบหาย มึงรอทำอะไรมึงดูดมึงดูดกันดิสหายเออรถติดขนาดนี้ไอ้เหี้ยกูย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้เออจะย้ายไปอยู่ที่ไหนดีเชียงใหม่หรือว่าเชียงราย
งั้นพูดถึงเชียงใหม่ขอเรื่องไฟป่าไฟป่าไฟป่า
ไฟป่าไฟป่ามึงอย่าเอาคุกมาให้กูเลยตอนนี้แม่งกูแม่งไหลแม่งเลืองอะไตตรงบ่า
อ่ะ
อ่ะ ทำไมมันคุมอะไรขนาดนี้
ให้โฟนบ้างให้โฟนบ้างให้เรื่องของรายการบ้าง
โอเค วันนี้
ไอ้
วันนี้เมาเมา
ไอ้ผมแล้วผมแล้วผมแล้วอ่ารับด่าผมหน่อยรับด่าผมหน่อยรับด่าผมหน่อยมารับด่าผมหน่อยรับด่าผมหน่อย
ให้ให้มันด่าคืนด้วย
วันนี้เว้ยจะโดน P-HOT ด่าเว้ยเอามา
เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งดูมันยืดอกมาแล้วใส่แม่งรองเท้าดำ เออ ดูแม่งสกปรกมาไอ้เหี้ยดูลูกตาแม่งก็ลอยจังเออ กูบอกเลยมึงทำมันใส่แมสเออกูบอกเลยเพลงที่มึงจะฟังอ่ะนะไปฟังวงแคส
เฮ้ยเพลงก็พอนะวงแคสอ่ะ
เพลงเขาพอนะก็เป็นพี่ชายกูชื่อพี่แฮก
อ่ะ
เออกูบอกเลยนะเสียงมึงแหบแม่งมึงดูดยาเหมือนพี่แดก
เสียงพี่ก็แหบเหมือนกันนะ
เสียงกูแหบแน่นอนกูเอาแม่งทุกอย่างเออกูบอกเลยกูมาหมดทุกทางกูไม่สนว่าใครมาขาขวาง แล้วยังไงต่อ
เอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาด่าเอมิลี่แบ็กด่าเอมิลี่แบ็กด่าเอมิลี่แบ็ก
อ๋อ
ด่ามึงมึงอ่ะมึงอ่ะ
อ๋อเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงชงไปเรื่อยชง
โอ้ยเยี่ยมบ้าสัตว์โย
ชงไปเรื่อย
โย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาด่าเอมิลี่แบ็ก
โอเค โย โย โยเอมิลี่แบ็คเขาเข้ามาหากูในโชว์มี แต่จริงๆมันไม่รู้หรอกว่าทีมกูแม่งฆ่าทุก อี พี กูบอกเลยแม่งมาก็ดูดี ใช่ไหม
รายการกูไม่มีสตังค์เว้ย
เอออันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาแรปขนาดนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูกูอยากจะไปพี
ขอสาระอิงขอสาระอิงส่งให้ซิงหน่อย
กูไม่ส่งมาให้ใครไม่อยากจะซิง เพราะว่าเพราะอะไรป่ะเมียมันไม่ซิง
ใช่โดนผมเย็ดแล้วไม่ซิงหรอก
อ๋อโอเคโอเคกูไม่อยากจะเย็ดเมียมึงเพราะเมียมึงอ่ะแม่งแบบมันแปลกเออไม่เชื่อไปถามเมียมึงดิเมื่อก่อนอ่ะเมียมึงเต้นจนหีแหก
อ่ะ
แล้วเมียมึงเต้นเพลงกูเต้นจนตีนแตก
เออ
เออ เคยฟังหรือเปล่า
เซิร์ฟฟิตเซิร์ฟบอลล็อตครับเพลงนี้ครับผม
โอเค เออไอ้ป๊อปป้าอยู่ไหนกูอยากให้มันไปพับผ้ากูบอกเลยไอ้ป๊อปป้าอยู่ไหนเฮีย skill มันธรรมดาเออ วันนี้กูมากับเพื่อนกูรุ่นเก่านั่นชื่ออะไรลิเบเรตพี เออกูบอกเลย
ลิเบเรตพีมาเลยลิเบเรตพีมาแล้ว
นานๆกูจะรับแบบนี้โย อันนี้เป็นเพื่อนกูมันหนักแน่นในอุดมการณ์กูบอกเลยนะเว้ยเพื่อนกูแม่งคิวแม่งตัวทุกทหาร
เอา
เออ
เอ
เพื่อนกูไม่สนเว้ยว่าเพื่อนกูรู้จักกันมานาน
อ่ะ
เออถ้ามึงจะมาเก่านะเว้ยตีนเพื่อนกูจะเหยียบแม่งให้คาน
อ่ะ
เออ
เออลิเบเรตพีฮะ beat หมดพอดีขออนุญาตเปลี่ยน beat ฮะ
ต่อต่อเดี๋ยวกูส่งให้ กูไม่ได้เฟกหรอกไอ้เหี้ยแต่ทองกูปลอม
เฮ้ยส่งทำไมแล้ว
ถึงปลอมมึงก็รู้ว่ากูเป็นใคร แล้วกูจะต้องมา present พวกมึงทำไม
ลิเบเรตพีรออยู่ลิเบเรตพี
ดูที่การแต่งตัวกูบอกเลยเพื่อนกูแม่งลุยมากี่ครั้งไม่เคยกลัวเว้ย
เย่
โย่มึงก็รู้ดีว่ากูเป็นเด็กหาดใหญ่ไม่ค่อยแสบไม่เชื่อไปถามเมียมึงดิกูยัดหีบิดเป็นเลขแปด แม่งบิดเป็นเกลียวบิดเป็นเกลียว กูไม่ต้องทำตัวเฟี้ยวๆหรอกเออ ลุคกูแม่งมึงก็ดูว่า bad boy แต่จริงมึงไม่รู้ว่าเบื้องหลังกูผ่านอะไรมาบ้างไอ้เหี้ยมึงก็ต้องคอยเออตอนนี้กูทำอัลบั้มแม่งได้ไปเจ็ดเพลงกูบอกเลยกูทำมาด้วยตัวเองอ้อกูสร้างมาด้วยตัวเองกูสร้างฐานกันมา กูอยากให้มึงฟังไว้บางทีอ่ะมันอาจจะไม่มีราคาแต่บอกเลยถ้ามึงสมองไม่มีอ่ะมึงไม่มีน้ำยาเออ ถ้ามึงเห็นว่ากูธรรมดามึงจะอะไรก็ว่ามา มึงจะให้กู diss track diss track มึงก็รู้ดีว่ากูไม่ใช่เด็กด็อกแดกอ้อ อันนี้มันสายแรปสด โย่ไอ้น้องกูมันสายแรปสดเดี๋ยวกูจะพาไปเข้าห้องน้ำแล้วพาไปบดเออบดอะไรไม่รู้แม่งมันดมหมดเออ บางทีก็พูดถึงเรื่องยาเออกูบอกเลยมึงอยากมีเรื่องก็มาเพราะน้องกูมันชื่อรีเพส ฮิปฮอปไม่ต้องรักกันเว้ยมันไม่ใช่ว่าจะมา act ใส่กันเว้ย บางทีไอ้เหี้ยฮิปฮอปมันต้องอยู่แบบร่วมกันเพราะเราเป็น culture แค่เล็กๆเว้ย ถ้ามึงผ่านอะไรมาแบบกูอ่ะมึงจะรู้ วันนี้กูระบายให้หมดแบบไม่ได้มาขู่เออกูไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งแล้วเหมือนกับครู เออแต่บางอย่างในวงการเนี่ยมึงก็ควรจะรู้เว้ย เยอะ
เขารอนานแล้วต่อ
รอมา อ่ะต่อต่อ นานๆจะไหล
สุดยอด
กูไปขัดขี้ใคร
ไอ้เหี้ย
มึงอย่าบึ้งคาราวะกูบอกเลยกูแรปแม่งหายนะ นานๆกูจะแรปทีมึงอย่าว่าพีดีกูบอกเลยน้องกูเก่งเหมือนกันนะนี่ ใครบอกว่า lazy แม่งไม่เก่งกูบอกเลย มึงจัดมาเลยให้เป็นเก่งๆอ้อ กูปกป้องฮิปฮอปแล้วกูปกป้องน้องกูกูไม่ต้องออกตัวแรงมึงก็รู้ดีกูมาแบบแดกแบบโซจู
เออใส่เกาหลีใส่เกาหลี
นั่นมันเกาหลี
อ่ะ
แต่ถ้ากูแรปเหี้ยๆแม่งก็สาวหากู bad ก็เลยก็ต้องมาเกาหลี
เอ้ย
ทำไมกูแรปเดือดไอ้แรปเหมือนหลงตัวเองกูบอกเลยกูไม่ได้กลัวเกรงอ๋อกว่าจะผ่านมาตรงนี้ได้ผ่านมาสิบปีมึงก็รู้ดีถ้ามึงคิดไม่ได้มึงก็สมองมันก็เฟอร์บี้กูรู้เลยมึงจบแค่ป สี่อ๋อ
เอ อ
มึงอย่าทำมาเรียนอะไรมากกูบอกเลยกูไม่ต้องจบปริญญาตรี
เออ
มึงก็รู้ดีว่ากูมีดีอ๋อทำไมกูแรป
ใครต่อ
ใครต่อ อ๋อ โย โย อ๋อมึงก็รู้
ไอรอนบอยไอรอนบอยอยู่นี่ไอรอนบอยอยู่นี่
มึงก็รู้ว่าถิ่นไหนใครแน่ถ้ากูไม่เจ๋งจริงกูตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เว้ยเว้ยโทษทีนานๆนี่กูจะรั่ว แต่กูบอกเลยกูแรปไปทั้งหมดแม่งเรื่องจริงไม่มีคำมั่ว
ปวดหัวมากตอนนี้ปวดหัวมากเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยตรงนี้
เออ เออ โย โยเฮ้ยเจ็ดแม่ เฮ้ยกูมา feel นี้แม่งสนุกดีว่ะ โย โยโยตอนนี้กูมาเหมือนสิบสี่อีกครั้งกูบอกเลยกูทำให้เหล็กทั้งวงแม่งคลั่งเออกูไม่ต้องเฮี้ยพิสูจน์ที่อะไรแล้วกูบอกเลยกูมาแบบไม่คลาดไม่แคล้วเออกูต้องพิสูจน์อะไรอีกที่มึงบอกว่าทำเป็นตลาดกูบอกเลยเฮี้ยระวังหัวมึงจะขาดเออถ้ากูแรปจริงๆอ่ะมึงก็รู้ดีกูไม่ต้องมาโชว์บิงกูแรปแบบเหมือนกับคิงมึงไม่เชื่อไปถามบีคิงดูว่ากูแรปสดเป็นไงเออบีคิงยังยกให้กูแม่งเยอะเป็นไฟเออนี่ก็อยู่กับรีเพจกูบอกเลย มึงก็ recheck เพชรมึงนะควรจะ recheck กูบอกเลยนี่พี่น้องมึงควรจะ respect เออ เวลาเดินผ่านมึงอย่าเก๊กโอเคกูมองไม่เหมือนมันเด็กๆเออ กูอาจจะโตไปกูอาจจะเกินวัยแต่บอกเลยใจมึงไม่ถึงมึงอย่าเข้ามาเกินใครเย้ตอนนี้กูอยู่กับน้องชายจัดไปเลยเอาให้ตาอ๋อ